สวัสดีครับ พบกับช่องตลาดนัดวินเทจนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว tuner ดีๆนะครับของ Yamaha นะครับ รุ่นก็คือ ซี ที X เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ เอ็กซ์ วัน นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ หน้าตาสวยนะครับคลื่นหน้าปัดนี่คือ เจ็ดสิบหก ถึง เก้าสิบ นะครับ แต่ตอนนี้ปรับจูนเป็นคลื่นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอลองรีวิวให้ดูนะครับว่ารับคลื่นไทยได้ได้ดีขนาดไหนนะครับ หน้าตาก็ มีประมาณนี้นะครับ มีเข็ม เอฟ เอ็ม Tuning ด้วย แล้วก็ Signal ด้วยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ไฟสเตอริโอติดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็เหมือนกับฟัง tuner หนึ่งร้อยแปด ธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นระบบมือหมุนนี่มันสามารถปรับได้นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ปรับได้ดี อ่าเหมือนกับเป็นคลื่นหนึ่งร้อยแปดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าหน้าปัดมันจะไม่หนึ่งร้อยแปดแค่นั้นเองนะครับ ก็คือหน้าปัดก็ยังเป็นของเดิม ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ สำหรับเรื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ของเดิมก็เป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหม้อแปลงอ่าสองร้อยยี่สิบ ใช้บ้านเราได้แล้วนะครับ พูดง่ายๆคือพร้อมใช้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปทำไปอะไรทั้งนั้นแล้วนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าต่อไฟผิดหรืออะไรแนวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเลยครับ อ๋อลืมบอกนะ ตัวนี้มีปรับเกณฑ์เกณฑ์ไอ้นี่ด้วยไม่ใช่ volume นะครับ หมายถึงว่าลดเสียงได้นะครับ แต่ว่าอาจจะลดไม่ได้สุดเหมือนกับเป็น volume นะครับ ก็คือเบาเสียงนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอ เอ็ม ดังด้วยนะครับ เอ เอ็ม ก็ดังดังชัด เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูพร้อมกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ เอฟ เอ็ม ก่อนแล้วกันนะครับ
กลไกต่างๆของศูนย์เช่นระบบ ไลน์ Facebook
สถานีแรกนะครับเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ รัฐสภานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ
ที่เราเจอนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวดสุขภาพ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นนโยบายรัฐ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อีกเล็กน้อยก็เป็นเรื่องของภัย
If you're on the road, drive safe and enjoy these relaxing hits.
ขัดใจเธอสักครั้ง ข้าวลวกผักนึ่งปลาแม่
ายจากช่วงของเหนือโค้งสายใต้เก่านะครับที่จะไปลงตลิ่งชันเนี่ยก็เลยแบบดู
สวยเธอไร ค่า นี่แหละเหนือกว่าท่านเร็วเข้า ระหว่างที่ยุงคิด
ช้อนกลางล้างมือ
เว้นระยะห่างด้วยใส่หน้ากากด้วยนะอาแต่
นาสิประมาณนี้แหละนากับบักสมว่าเนี่ยมันสุก
ศูนย์แปด สามสามเก้า ศูนย์แปด
คือปั๊บเนี่ยบีบมะนาวใช่ไหมครับ
ยฌานตติยฌานและจตุตถฌาน ส่วนอรูปฌานสี่ได้แก่ อากาสานัญจาย อากินจัญญา
ให้สัมภาษณ์ มาพร้อมเลยล่ะครับ เอาแล้วก็พอมาเจอนักข่าวก็เริ่มก่อนเลย เดี๋ยวจะหาว่านายกเป็นหวัดอีก เนี่ยบอกก่อนนะว่าเนี่ย ผมแพ้อากาศในตอนเช้า
ตามปลายมือปลายเท้าเส้นตึงเส้นยึดบางคนครับเป็นโรคหัวใจโคเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือด
ถั่วลันเตามะละกอหน่อไม้ฝรั่งมะม่วงมะเขือม่วง
บาทเท่านั้น
ช่วงนี้มาติดตามเพิ่มเติมกันนะคะทางด้านของสภาพการจราจรค่ะคุณกำลังรับฟัง
ทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง เป็นสิ่งที่จะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเนี่ย
พร้อมด้วยได้รับเลขทะเบียนยาอย่างถูกต้องคุณฟังก็มาเลือกซื้อได้ด้วยความสบายใจซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ให้
บอกว่าโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้านี่นะครับ
อันหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ซี เอส ออนไลน์ อันเนี้ยก็จะทำให้ท่านได้ฟังเพลงสากลกัน เต็มวันกันเลยนะครับทั้งวันทั้งคืน เปิดมาครั้งใดคราใดเราก็จะมีเพลงดังกล่าวนี้เสนอกับท่าน วันนี้สบายๆกันนะครับเสนอ เพลงเก่าที่เคยฟังเพลงดังที่รู้จักเพลงรักที่เคยร้อง ผมมาจัดรายการนี้ก็ได้หลายสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็มีบางท่าน
You stay here, like F M.
ปู่ก็ไม่ทราบว่า ศิลปะมันคืออะไร มันคือการเห่าหอนอึกทึกทั่ว
กลายเป็นบ่องกัญชา
ท้ายแล้วเราอยากจะมาคุยกันเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องสภาวะภัย
วันนี้นะคะวันนี้ออกมาสนับสนุนนายกเต็มที่ดูได้จากหลายท่าทีอะอย่างก่อนการประชุมเนี่ยท่านก็พูดนะคะบอกอะไรไม่มีอะไรข่าวลือถ้านายกไปผมก็ต้องไปลองไปดู
อันนี้เป็นช่องหนึ่งร้อยหกนะครับ อันนี้ช่องสุดท้ายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เป็นวิทยุชุมชนนะครับก็ครบนะครับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับก็สุดแล้วคือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ
ตั้งถังซาน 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 ตั้งถังซานกล่องสีทองตัวหนังสือสีแดงอาหารเสริมที่ท่านเคยใช้และยืนหยัดอยู่คู่กับคนไทยมานานมากกว่าหกปี ตั้งถังซาน
ครับอันนี้ก็คือรีวิวภาค เอฟ เอ็ม นะครับมาลองดูภาค เอ เอ็ม ดูบ้างนะครับ
วันนี้นะคะที่เมื่อมีกลุ่มอาสาสมัครเข้าไป
แบกความเจ็บช้ำ จบกันไว้จำมาเดือบอก
นำความรู้เกี่ยวกับภาษา
โซเชียลมีเดียบิดเบือนข้อมูล สร้างความเกลียดชัง
ประจานกันไม่ใส่ร้ายไม่ใส่ไฟกันนี่แหละคืออิสลาม แต่ถามว่าวันนี้
ราชดำริโครงการแรกของพระองค์
พูดแบบจริงจังแล้วก็หนักแน่นแล้วก็
มีแรงสังคม คันฮะมัน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงเข้ามาข่าวการเปลี่ยน และภูมิคุ้มกันภูมิต้าน
ชวนเย้า
เลือดลม เดินไม่ค่อยสะดวก เพราะบางครั้งเราไม่เคย
เองป่วย <laughs> คิดว่าตัวเองป่วยแต่ถ้าคุณปล่อยไปนานๆเนี่ยมันก็จะป่วยจริงๆคุณผู้ฟังเนื่องจากว่า
ผมปิดประตูหนีเลย
เข้าวัดโยมเนาะทำบุญ มาช่วยทางวัดตักน้ำใส่องค์วัดมากวาดลานวัด นะมาช่วยกันปลูกต้นไม้ นะพอถึงวันพระก็นุ่งขาวห่มขาวมาถือศีลมาปฏิบัติธรรมมาเดินจงกรมมานั่งสมาธิมาสวดมนต์ไหว้พระนะ ก็เฒ่าแม่แก่เนี่ยสวดมนต์
สมัครวันนี้ทดลองใช้ฟรี สิบสี่ วัน ความพิเศษ
ครับอันอันนี้ก็คือเป็นระบบ เอ เอ็ม นะครับที่เพิ่งจบไปนะครับ ก็ลองให้ดูแล้วนะครับ ใช้งานได้ทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ วันนี้ตลาดนัดวินเทจขอจบการรีวิวนะครับ tuner นะครับ stereo tuner Yamaha Sound เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ CT-X1 นะครับ เอ็น เอฟ บี พี แอล แอล Multiplex Stereo นะครับ ทุกระบบใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์รับชัดเจนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ